สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครอง สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหาค่ะ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า หน่วยสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สาม ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดันการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่ต้องพึ่งพา สภาพแวดล้อมนะคะ มาดูกันนะคะ การดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต สภาพแวดล้อมของแต่ละบริเวณจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน พืชและสัตว์ที่อยู่อาศัยจึงแตกต่างกันด้วย เพราะพืชและสัตว์แต่ละชนิดต้องการสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการพึ่งพา อาศัยกันระหว่าง สัตว์และ พืชและสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้รูปอะไรคะ กบ กบอะไร กบทำอะไรคะ กบเกาะอยู่บนใบบัวของต้นบัวในบึงนะคะ เพื่อคอยหลบภัยและคอยดักจับสัตว์แมลงตัวเล็กๆเป็นอาหาร คือห่วงโซ่อาหารนะคะ ซึ่ง ซึ่งเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกันระหว่างกบกับธรรมชาตินั่นเองนะคะ ต่อค่ะ อันนี้รูปของหนูอ้วนๆเลยนะคะ การดำรงชีวิตอยู่ของสิ่งมีชีวิตคือ หนูนาขุดรูซ่อนตัวอยู่ใต้ดินในทุ่งนานะคะ กินเมล็ดข้าวในนาเป็นอาหาร และขุดรูใต้ดินเป็นที่อยู่อาศัย และเอาไว้หลบภัยในเวลากลางคืน และออกหากินในเวลากลางวันนะคะ พึ่งพาอาศัย ธรรมชาติยังไงคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย อ่า หนูอาศัยทุ่งนา คันนา คูนา เป็นที่หลบภัย และเป็นที่หาอาหาร และหนูก็ช่วยกำจัดศัตรูพืชให้กับต้นข้าวในนานั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อนะคะ อ่า อันนี้รูปอะไรคะ รูปปู ปูสีแดงตัวใหญ่เลยนะคะ การดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต ปูนา ขุดรูซ่อนตัวอยู่ใต้คันดินนะ ปูนาจะกินต้นข้าวอ่อนในนาพืชและสัตว์แต่ละชนิดจะเลือกอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิต เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่หลบภัย และเป็นที่แหล่งหาอาหารของปูนานั่นเองนะคะ อ่ะ ปูนาก็จะมีการใช้ชีวิตคล้ายๆกับหนูนะคะ ก็คือใช้ทุ่งนาใช้คูนาเป็นที่หลบภัย และก็หาอาหารอยู่ที่ทุ่งนาเช่นเดียวกัน และก็คอยกำจัดศัตรูพืชของ ต้นข้าวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับงานศิลปะวันนี้นะคะ คุณครูให้เด็กๆวาดรูปตามจำนวนที่กำหนดให้และระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดภาษาไทย วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำที่สะกดด้วยสระอินะคะ สระอิ คุณครูยกตัวอย่างของคำวันนี้คือคำว่านิสะกดว่านออินิ นิสะกดว่านออินิเด็กๆเวลาเด็กๆเขียนเด็กๆอย่าลืมอ่านไปด้วยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตัว X X-ray นะคะอย่าลืมฝึกเขียนชื่อด้วยนะคะ ต่อด้วยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์วันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวเลข ยี่สิบสาม อาราบิก ยี่สิบสาม ไทย และก็คำว่า ยี่สิบสาม ค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกเขียนชื่อด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบก็จบเพียงแค่นี้นะคะ และอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ